ในที่สุดนะครับ วันนี้ Forsaken ก็ได้อัปเดตใหม่เข้ามา นั่นก็คืออัปเดต Two Time นั้นได้อัปเดตแล้วนั่นเอง เย้ เดี๋ยวนะ เหมือน Milestone 2ผมจะลดแฮะ เฮ้ย แต่แบบ skin Milestone โคตรเท่อะบอสก็ด้วย โอ้โห ดู skill สิ passive ยังเหมือนเดิม จะมีมีดเข้ามา มีนี่เข้ามาแล้วก็นี่ โอเค ผมก็ไอ้นี่ เดี๋ยวผมจะ ไปลองเล่นให้ท่านผู้ชมดูในเซิร์ฟส่วนตัวก่อนแล้วกัน นี่คือ Two Time skin ใหม่นั่น นี่คือ Two Time เวอร์ชันอัปเกรด ลูกรักของผมนั่นเอง skill แรกมีด คือจะเสียบมีดไปด้านหน้านะ skill 2คลานต่ำ เฮ้ยโคตรเท่ บอกเลยเป็น skill ที่เท่มาก คือแบบ ผมชอบ Two Time ตรงที่แบบไอ้นี่อ่ะ คือชอบมาก แล้วคือยังไงอ่ะ อ๋อ คือย่อได้สั้นๆ คือย่อได้เป็นเวลาสั้นๆ แล้วก็หาย โอเค โอเค และ skill ต่อไปก็คือเป็น skill แบบเกิดใหม่ได้ โอเค โอเค ตอนนี้ผมเข้าเซิร์ฟหลักมาแล้วนะครับ เซิร์ฟหลักของเราในวันนี้มี ดูสิ มี 1x นะครับ กับ Two Time skin Milestone เอ๊ะเดี๋ยวนะ ไหนก็ไหนๆละ Two Time ผมอะ ใส่ Milestone หน่อย ต้องใส่ Milestone 2ด้วย นี่แหละ Two Time ผมมี skin อะไรมั่งอะดูสิ อ้าว ไม่ใช่ตรงนี้ Two Time ผมมี skin อะไรมั่งอะ Double Life Fancy Princess What the Princess Prince Soulmate Soulmate คืออะไรอ่ะ น่าสนใจ น่าสนใจ skin อาโซเล่ Snake ก็มี อ้าว What Two Time ผม Whipping skin ที่น่าสนใจของผมก็จะเป็น skin เนี้ยเหมือนอาโซเล่เลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะใส่ Milestone 2เล่นก่อนแล้วกัน ผมขอใส่ Milestone 2เล่นก่อน คือแบบอย่างดีอ่ะ คือแบบผมตื่นเต้นมากเลย เดี๋ยวเราตัดไปตอนเกมเริ่มดีกว่าเนาะ เอาละ เกมเริ่มแล้วนะครับ ตานี้คือจอห์นโด เขาจะโดน Two Time กระซวกใส่หรือไม่ มาดูกัน เรามีจุดเกิด1ครั้ง เรามี passive เกิดได้1ครั้งเนาะ ก็เราจะเกิดตรงไหนดี หาที่เกิดก่อน ปักปัก โอเค เกิดตรงนี้แล้วกัน เอาละทีนี้แหละ หา killer แป๊บ <laughs> ผมจะเป็น Two time เฮ้ย Two time skin Milestone 2ก็เท่นะ เท่ใช้ได้อยู่ เอาล่ะ นั่นไงจอห์นโดเจอแล้ว ฮีสหวัดดีจอห์นโด เราไม่ต้องกลัว เราไม่ต้องกลัวจอห์นโดอ่ะ เราไม่ต้องกลัว เราไม่ต้องกลัวเขา เราต้อง วิ่งเข้าไปกระซวกเขา กระซวกยังไงดี กระซวกยังไงดี โอ้ยผมไม่รู้อ่ะ ผมโจมตีระยะใกล้ไม่ถนัดเลย กระซวก กระซวกแล้ว ผมกระซวกใส่เขาแล้ว อ้าว อ้าว อ๋อ เอาเป็นว่าเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเนาะ จะเป็นแบบ <gasps> เชี่ยจอนโด skin ใหม่ ว้าว โอ้ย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 ตื่นเต้น ตื่นเต้น โอ้ยโอ้ยโห โห ตื่นเต้นมาก ผมตื่นแบบ เชี่ย เดี๋ยวปักก่อน ผมปักตรงนี้ก่อน เย่ ผมต้องทำ damage ใส่ killer เพื่อเป็นการ เราจะได้เกิดใหม่ได้นั่นเอง โอ้แล้วเพลงคือแบบ สวัสดีครับ He's beautiful จริง beautiful จริง ขอทิมหน่อยนะพี่ ขอทิมหน่อยนะ ก้มได้ เราจะก้มได้ ก้มได้ ย่อได้ โห แล้วเพลงคือแบบ เพลงคือดีจัดอะ ชอบ แต่ส่วนตัวนะ skin จอห์นโด skin นี้คือเท่มาก เพลงก็ดี เสียบอีกรอบ ใกล้ละ ถ้าเสียบครบ3รอบน่าจะได้ เสียบครบ3รอบน่าจะได้แล้ว Two Time แทบจะเต็มเซิร์ฟว่ะ เฮ้ยอาซูเล่อาซูเล่หวัดดีอาซูเล่หวัดดีอาซูเล่ รอก่อน เฮ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง คือแบบเจ๋งมากอะ เสียบอีกรอบ เรียบร้อยเกิดใหม่ได้แล้ว แทงกู เรียบร้อยเกิดใหม่ได้แล้ว ก้มและเสียบได้ โอเค แถมพุ่งด้วย แถมพุ่งไปด้านหน้าด้วย เออ ดีดีดี ฆ่าผมเถอะ ขอร้อง please kill me kill me เย้ย เกิดใหม่แล้ว อ้าว เกิดใหม่แล้ว เฮ้ย เจ๋ง เจ๋ง ชอบ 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 ชอบอ่ะ ชอบมาก เฮ้ย ชอบอ่ะ ชอบ ตื่นเต้นอ่ะ โอ้ย บูดูด เอ้ย ไม่ได้เจอกันนาน โหย อาซูเล่ นี่อาซูเล่เหรอ ฮะ ฮะ ทำไมอาซูเล่ มันเป็นอย่างเงี้ย เอ้า ฮะ ผมว่านะ มันแปลกๆ มันแป้งๆนะ มันแป้งๆนะ คุณคิดว่างั้นไหม มันแป้งๆนะ มันแป้งๆนะ ทำไมมันเดินกลับหลัง เฮ้ย แต่แมปใหม่ เออ เพิ่งสังเกตแมปใหม่นี่หว่า ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย มันแป้งๆ บูรุษ เฮ้ย เสียบไม่โดน ทำไมมันวิ่ง บูรุษวิ่งหนีทูทาม บูรุษวิ่งหนีทูทามไอ้เหี้ย ฟับเสียบอีกรอบฟ้า ชอบอ่ะ ชอบมาก คือแบบโดนทูทามไล่ killer โดนทูทามไล่เสียบ แต่ skin ของไอเนี้ย ตัวเนี้ย เจ๋ง แต่ skin เนี้ย ปรับใหม่ได้ไหมขอร้อง มีอย่างเดียวที่ผมไม่ภูมิใจคือ skin นี้ ไอ้ ไม่โดน อ้าว บูรุษยังเพลงเหมือนเดิม โอเค แต่ปรับใหม่นะบูรุษอะ โดนเสียบรัวๆเลยบูรุษ บูรุษคือแบบโดนรัวๆเลยอะแบบอ้า บูรุษวิ่งหนี แกจะไปไหน บูรุษมานี่ หนึ่ง กูจะวิ่งไล่บู ผมจะวิ่งไล่บูรุษนะครับ ผมจะไล่เสียบเขา เออ เรียบร้อยเสียบแล้ว เออแล้ววิ่ง เสียบแล้ววิ่งอ่ะ เชี่ยชอบอ่ะ เสียบแล้ววิ่งอ่ะ ชอบ ชอบ เสียบแล้ววิ่งเสียบแล้ววิ่ง ไล่เสียบเลยไล่เสียบเลยทุกคนไล่เสียบเลย อ้าว <laughs> ชอบชอบชอบ เออส่วนตัวชอบอัปเดต Two Time นี่สุดแหละ ใช่คนที่ทำบริษัท Poppy Playtime โอ้ย เจสัน <gasps> เจสันเวลร้อย กู เจสันเวลร้อย ผมเป็น milestone ที่ผมไม่อยากเจอสุดๆเจสันเวลตันโอ้ยโอ้ยโอ้ย เสียบไม่โดน <coughs> โหเพลงธีมก็มีเพลงธีมของ map ก็มีเนี่ย ขอร้องละอย่าทำผมขอร้อง please อ้าว เขาเกิดอะไรขึ้น อะ ฮะ <coughs> เกิดอะไรขึ้น อ้าวฮะ มันเกิดอะไรขึ้น Two time rework attention ไหนซุย มีอะไรมั่ง rework two time map Pirate Bay แล้วก็ Underground War Pop Dance Secret Flows อะไรสักอย่าง โอ้ อะไรอะ Two Time เปลี่ยนจาก Survival เป็น Sentinel จริงด้วยอะ แล้วก็ทุกตัวโดนปรับค่าดาวหมดเลยแฮะ อือฮึปักนี่เสร็จปุ๊บ ไป ไล่แทง killer ดีกว่า <laughs> ไปเรากลายเป็น Sentinel แล้ว <laughs> ต้องกดย่อเข้าไปก่อน ย่อเข้าไป เราจะ assassin ไอ้ชิบหาย6โอ้ย health rate แบบ โอ้ยผมตายว่ะผมตาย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  อ้าย พอ Two Time แม่งอัปเดตมาใหม่เอ้ยเล่นยากกว่าเดิมมากเลยอ่ะโอ๊ย ตาย ตาย ผมยอมรับเลย 1x เดี๋ยวเราปักหาที่ปักดีกว่าหาที่ปักแบบ ปักปึกปึก โอเค เท่าที่ดูนะ skin บอสน่าจะเนียนสุดแล้วไอ้ skin บอส Two Time อ่ะน่าจะเนียน อ้าว <laughs> เห็น Two Time หลายคนแบบนี้เลิกเล่นเลย <laughs> เล่นก่อนแล้วกัน เฮ้ยเปปเปอร์เข้ามาเล่นกับเราด้วยแต่ว่าไม่ได้เข้าสายนะ โอเค ตานี้ เดี๋ยว ปักนี่ ขอตาที่ perfect สักตา อันนี้ milestone 1ไม่มีอะไรพิเศษเลยฮะ milestone 1เหมือน milestone 2อันเก่า milestone 2อันเก่า เราจะย่อไปใกล้ๆแล้วเสียบแม่งเลย เอาไงเอาไงพี่ชายเอาไง กูรอเสียบมึงอยู่นะกูรอเสียบมึงอยู่นะ <laughs> กูรอเสียบมึงอยู่นะ <laughs> พี่ชาย เดี๋ยวเตรียมเลย <laughs> เข้าไปซะ เข้าไปเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เสียบแม่งเลยเสียบแม่งเลยอะ เสียบแม่งเลย <laughs> โดนเลยโดนเลยอ้าว เอาไงเอาไงเอาไงพี่ชายเอาไง <laughs> เอาไง เอาไงเอาไง อีก10 วิอีก10 วิ เดี๋ยวเตรียมแทงอีกรอบเดี๋ยวเตรียมแทงอีกรอบ เสียบเรียบร้อยเกิดใหม่ได้แล้ว <laughs> โคตรเกรียนอะโคตรเกรียนอะคือแบบเกรียนมากอะ เดี๋ยวเตรียมย่อแล้วเสียบปล่อยเดี๋ยวเตรียมย่อแล้วเสียบอีกรอบไป เอาไงพี่ชายพี่ชาย 1x มา เสียบไม่ได้โอ้ยเสียบไม่โดน <laughs> ดูทุกทางมันอยู่ในสายเลือดครับทุกคนมา มาเลยอ้ายแย่แล้ว แย่แล้วผมไม่ถนัดซะด้วยสิ ผมไม่ถนัดการกดซะด้วยสิ อ้า ตาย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  เกิดใหม่ <laughs> เกิดใหม่เลย คุณโดนแน่ คุณโดนสวบแน่ คุณโดนผมสวบแน่ เอาไง เอาไง วันเอ็ก โดนแน่วันเอ็กอะ ได้ โดน กูเนี่ยแหละโดน เสียบ ไม่โดนอ่ะ นะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวผมขอไปปั้น Two Time ก่อน สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนฝาก ขอให้ทุกคนนั้นเล่น Forsaken กันอย่างมีความสุขนะครับ ส่วนคลิปต่อไปจะมาดูจะเป็นยังไง คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไร รอรับชมรับฟังได้เลย เราจะลงคลิปทุกๆวันเสาร์หรือไม่ก็อาทิตย์นะครับ ไว้เจอกัน